ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของ FC สารคามนะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะ FC สารคามเพิ่นให้นะคะงวดวันที่2พฤษภาคม2567นะคะ เพิ่นให้วิ่ง0กับ1ข้างบนนะคะให้60 61 70 71นะคะเลขออก16บนนะคะแล้วก็7 17ล่างนะคะ ให้บนออกล่างนะคะ71ออก17ล่างสำหรับเลข61กับเลขออก16นะคะ เข้าโตกลับนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ FC สารคามเพิ่นก็ให้มาคือ เป็นเลขชุดเดียวกันเราสามารถซื้อได้บนล่างนะคะบ่แยกแบบนี้นะคะบ่ได้แยกบนแยกล่างชุดเดียวซื้อบนล่างได้เลยนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC สารคามงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่
ครับผมบ่ครับก็เลยรบกวนครับ ฝนตกเข้าวักหนึ่งครับ
อันใดก็ค่ะ
ฝนตกครับ
ฝนบ่ตกอยู่บ้านมีแต่ลม
ตกมันหยุดแล้วครับตกหยุดแล้วครับผม
อยู่สารคามตกแห้งบ่ค่ะ
ตกแห้งอยู่บ่โดนครับ
อยู่บ้านบ่ตกลมซื่อๆ
ยุค นี่คุณว่าตกวะ
บ่ตก
ตกวัง
ตอนบางแรงนี่
ตกวังที่โมงกันเหรอครับ
อาจารย์ชัยภูมิโทรมาฝนตกหนักอยู่ชัยภูมิว่าซั่น โอ้ยบ่มาตกทางกาฬสินธุ์เลย
โอ้อันนี้ตกแห้งอยู่แต่บ่โดน
อยู่บ้านมีแต่ลมซื่อๆ อันสองมื้อแล้วลมแล้วก็ฟ้านั่นไหมฟ้าเหลี่ยมภาพ แต่ย่านคือหยังนี่มันถึงบ่ตก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์
ครับผม
เข้าอยู่
ครับผมมันเข้าตัวเน้นนะครับมันเป็นตัวกลับครับ
661 ค่ะเข้าโตเน้นเด้อเข้าโตกลับอันเลข71นี่ก็มาลงข้างล่างเนาะ
60 61ครับ
จะ 71
เจ็ดพอเกียร์หนึ่งมันเป็นลงรางอีกครับผม
ค่ะอาจารย์โชคดีอยู่บ่ค่ะ
ครับ มาได้อัน นั่นแหละครับได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ได้ลอตเตอรี่ดีใจนำเด้อค่ะ
ใบหนึ่ง ครับผม
บางสถาน
มาเอาเลขกันที่เนี้ยเลขกัน มาได้เลขกันมีที่มาแม่ไปเอาหา07บ่มีมันมาได้1517นะ
507บ่มีได้หา17ดียังมี
บ่มีมานี่เพราะว่ามิตรหาที่17แล้วนะแล้วอยู่ใบหนึ่งเขาเลยหายใบหนึ่ง
ได้ดีไปเพราะว่ามันเลข17นี่บาง หม่องเพิ่นก็บ่รับ บางสถานที่เพิ่นก็จ่ายครึ่ง
โอ้ครับผม
มันเป็นเลขดังเลขอันนี้ สำหรับงวดนี้ตามอาจารย์ส่งมานี่แม่นบ่ค่ะ
เป็นเลขอย่าง ของเลข ครับผม
อานนทิยา
น่าจะ
ฮะ
เจอเพิ่มคู่หนึ่งอยู่ จะเพิ่มคู่หนึ่งอยู่ คู่หนึ่งคู่เลขติดล่ะเลขติดเล่นเลขเล่นล่ะครับจะเพิ่มต้นคู่หนึ่งอยู่
ค่ะ ที่ว่าก็แยกบนแยกล่างคือเก่าบ่ค่ะอาจารย์
เอาเป็นบนเป็นล่างเราทำให้ชุดนี้ชุดเดียวเลย
อ๋อชุดเดียวบนล่างบ่ต้องแยกกัน โอเค
ครับผมเพราะว่ามันแยกมันจะพอใครตัวแยกมันจะพอใครกันคือกับเขาตัวล่าง
อื ม บนล่าง
ครับผมก็เป็นบนล่างครับ
ค่ะ บนล่าง
คู่หักคู่คู่ติด
วิ่งตัวใดคะอาจารย์
เน้นให้ เป็น7กับ8ครับ
วิ่งหรือเด่น
ตัวเด่นมันก็มี7มี8มี9
เด่น7กับ 8
มี7กับเอาเขาตัวคือที่7กับ8ครับ
วิ่ง7กับ7กับ8
ตัวเน้น8นะครับ
อ๋อเน้นเลข8
ครับผมวงกลมเล็ก
เน้นเลข8จับคู่
ครับคู่สิ่งนี้7 2 7 3ครับ
72 73
82แล้วก็83ครับ
82 83
ครับผมก็78อีกคู่หนึ่งครับ
78
ตัวกันไว้กับนี่92 93นะครับ
กัน
ครับผม
92 93ตัวเน้นอาจารย์เน้นให้ตัวใดคะ
เน้น82 83ครับเป็นที่เน้นสองคู่ครับ
เน้น82 83เลข 3ตัวบ่มีแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม เลขสามตัว ว่าสิลงไห่อยู่สองหางสามหาง พอสิส่งไปไล่
ค่ะ
เอา583ครับ
583
683ครับ
683 583 683อาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
เน้น683ครับ
683 เดี๋ยวนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง
เอาอยู่คู่หนึ่งนะครับเอาอีกหางหนึ่งก็คือเอา082ครับ หางหนึ่ง
082แต่ว่าก็
ครับผม
ยืนยันเน้น 683
เน้นตัวเน้น ครับผมเน้นตัวเนี้ย
เอา เดี๋ยวนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง
ครับ
แนวทางของ FC สารคามงวดวันที่16พฤษภาคม2567เลขนี้สามารถวิ่งได้บนล่างเลขเด่นมี7กับ8เน้นคือเลข8เลข2ตัวบนล่างก็มี73 7 72 73 82 83 78โตกันก็จะมี92 93ตัวเน้นก็คือเน้น82กับ83สำหรับเลข3ตัวก็จะมี583 683 082ตัวเน้นคือ683ตรงกันปะคะอาจารย์ ฮัลโหล
ครับผมตรงกันอยู่ครับ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ FC สารคามนะคะ FC สารคามเพิ่นก็ เอาแบบ two in one นะคะงวดที่ผ่านมานี่แยกบนแยกล่าง ก็ให้บน ก็ลงไปออกล่างนะคะแต่ว่า61ก็ยังเป็นบนนะคะงวดนี้เพิ่นก็เลยให้ชุดเดียวสามารถซื้อได้บนล่างนะคะนนทิยาจะให้เทียบกันกับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานี่เป็นแบบนี้นะคะ ให้61ออก16บนนะคะให้71บน ไปออก17ล่างนะคะเข้าตัวกลับทั้งหมดนะคะ สำหรับคนนี้เพิ่นก็เลยให้มาสามารถซื้อได้บนล่างเป็นแบบนี้นะคะ เอาแบบง่ายๆนะคะเลข3ตัวก็มีนะคะเน้นอยู่หางเดียวคือ683นะคะ เลข2ตัวก็เน้น82 83ทั้งหมดทั้งมวลนี่สามารถไปบนล่างนะคะ คลิปเดียวม้วนเดียวจบแล้วก็สูตรเดียวชุดเดียวเลยนะคะบ่ต้องแยกนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของ FC สารคามนะคะ